อันนี้คือสาวผู้ไทย ป้าพี่น้องไปนะครับ ซับอีหลีครับ
ขอบคุณอาจารย์สนั่นนิมิต
โอ้โห
อาจารย์ปริญญานันทสุข อาจารย์วรพจน์ชมพูราชนะครับในฐานะที่ปรึกษาของขบวน
นี่คือสาวผู้ไทยสกลนครครับ สวยจริงๆครับ
วัดพระธาตุเชิงชุม ร้อยตำรวจตรีอาทิตย์ธรรมธุระ
โอ้โห
ประธานชุมชนกลาง
กล่าวถึงฟาน
สวยจริงๆครับ
ธงชัย
และอูนา
คุณทาสารอริยชาตินะครับและคุณโกสุขนิมิตบดีกุล
คิดว่า หากจะสู้กับมนุษย์ก็จะเสียแรงเปล่า
ประธานชุมชนหลังเทศบาลรวมทั้งคณะกรรมการ
จึงถอดดวงจิตออกจากร่างฟานเผือก
ว้าว
ชุมชนทุกท่านครับ
ปล่อยให้ฟานเผือกถึงแก่ความตาย
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนขบวนนี้นะครับเทศบาลนครสกลนครวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
กล่าวถึงฟานเผือกตัวนั้น เมื่อสิ้นใจแล้วธนอูนา ก็ร่ายมนต์เสกเป่าให้ร่างฟานเผือก
บริษัทไทยรุ่งเรืองจำกัดบริษัทตรีมาสเตอร์จำกัด
มีขนาดใหญ่โตเท่าช้างสาร
ครอบครัววีระเทิดวณิชกุลปลัดนครสกลนครนะครับ
ฝ่ายนายพรานและราษฎรชาวเมืองหนองหาหลุม
ร้านช่างยศลายฟ้าและผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน
จึงพากันเข้าชักลาก เอาซากฟานเผือกเข้าไปยังเมืองหนองหาหลุม
ขอบคุณณโอกาสนี้ครับ
เรายังมีอีกหนึ่งขบวนนะคะ
ครั้นเมื่อมาถึงทุ่งโพสามต้น
อยากเชิญชวนทุกๆท่านรอชมและให้กำลังใจนะคะ
จึงชักลากต่อไปไม่ไหว จากนั้นได้นำความไปกราบทูลพระยามหาสุร
ขบวนที่เก้านะครับเหลืออีกหนึ่งขบวน
ฝ่ายพระยามหาสุร
ขบวนสวยสุดเราไว้ขบวนสุดท้ายนะ
นี่คือสาวผู้ไทยพี่น้อง สาวผู้ไทยครับงามเด้ครับซับเนี่ยครับ โอ้โห
นะครับ เตรียมพร้อม ประกอบการ มีการ วิวัฒนาการออกมา เสื้อขนาดใหญ่ ชุดเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการแสดงฟ้อนผู้ไทย เสื้อใช้ลมทำเป็นเสื้อจาก To be number one idol นะครับโอ้ไม่ธรรมดาเห็นไหมฮะ
อันนี้เป็นขบวนที่เก้าครับพี่น้อง เป็นขบวนที่เก้าครับ
แล้วก็ตามมาด้วยทีมกาฬสินธุ์คุณมนตราธิการลาภบุญเรือง ประธานกลุ่มทอผ้าลายมงคลมนตราธิการและ เลขาเครือข่ายโอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ รวมทั้งทีมนครพนมด้วยนะครับนครพนมัก็จะมีหลายเรือไฟต่อจากเรานี่แหละฮะ
มาแล้วคร บ ขบวนที่เก้าครับ
ทีมนครพนมโดยคุณม่อนธนากรเจ้าของแบรนด์แจ็คเก็ตผ้าไทย คุณแมนยูเยาวชัยนายแบบนะครับ
เป็นสาวน้อยครับ <laughs> สาวน้อย
คุณม่อนธนากรคุณแมนยูเยาวชัยเป็นนายแบบให้เรานะครับ
<laughs>
ขอบคุณสันติพิทักษ์นะครับโดยท่านสันติชัยยศอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเอื้อเฟื้อรถลาก
เป็นสาวน้อย
ประกอบขบวนครับ
<laughs>
การแสดงชุดออนซอนสาวภูไทยสกลนครโดยโรงเรียนร่มเกล้า
ว้าว สาวน้อย สาวเมืองสกล
นักแสดงจากโรงเรียนร่มเกล้าจำนวนหนึ่งร้อยชีวิต
<laughs> มาแล้วครับ
นักดนตรียี่สิบห้าชีวิตรวมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชีวิต วงร่มเกล้าชาวสกลนะครับ ขอบคุณท่านวิชัยภาวบุตรผู้ในการโรงเรียนร่มเกล้า และคณะครูอาจารย์ทุกท่านครับ
ว้าว เป็นสาวผู้ไทยพี่น้อง เป็นสาวผู้ไทยครับ งามเด้ครับ <laughs> โอ้โห สวยจริงๆครับ
งดงามทีเดียวครับสำหรับการฟ้อนภูไทย จากโรงเรียนร่มเกล้าสกลนครครับ
หล่อจริงๆพี่น้องนะครับ ทั้งหล่อทั้งสวยครับ <laughs> โอ้โห ว้าว <laughs> ว้าว พี่น้องไปนะครับ หล่อมากครับ โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห สวยจริงๆครับ ป๋าพี่น้องไปนะครับ ซัดอีหลีครับ <laughs> โอ้โหพี่น้องนะครับ สาวเมืองสกลครับ สวยจริงๆครับ <laughs> ว้าว <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ด้านนี้ก็หล่อและสวยครับ ป๊าด <laughs> ว้าว โอ้โห มาแล้วครับ อ่อนซ่อนสาวผู้ไทยสกลนครครับ ว้าว <laughs> สวยงามมากครับ <laughs> ว้าว <laughs> สวยจริงๆครับพี่น้องนะครับ ว้าว สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห <laughs> มาแล้วครับ สาวผู้ไทยครับ
สำหรับการฟ้อนภูไทยในจังหวัดสกลนครนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยที่เริ่มสร้างองค์พระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนคร ชาวภูไทยเป็นชนเผ่าที่รับอาสาที่จะปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติรักษาหาเครื่องสักการะบูชาพระธาตุเชิงชุม ทุกๆปีเมื่อถึงฤดูข้าวออกรวงจะมีการฟ้อนรำรอบนอกองค์พระธาตุเชิงชุม ซึ่งแต่เดิมนั้นการฟ้อนรำของลำผู้ไทยจะเป็นผู้ชายนะครับจะเป็นผู้ชาย รำเพื่อบูชาพระธาตุเชิงชุมในเทศกาลสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม ซึ่งภายหลังก็ได้มีการ เปลี่ยนผู้ฟ้อนมาเป็นผู้หญิงทั้งหมด เพราะผู้หญิงมีท่วงท่าและลีลาการฟ้อนที่ดูสวยงาม และอ่อนหวานมากกว่าผู้ชาย
นี่คือสาวผู้ไทยพี่น้อง
นะครับ
สาวผู้ไทยครับ งามเด้ครับซับเนี่ยครับ
ชาวผู้ไทย สกลนคร จะสังเกตว่ามีการสวมและลีลาการฟ้อนรำมีการ
โอ้โห
นะครับ ได้ฟ้อน ประกอบการแสดง มีการ วิวัฒนาการกันมา ซึ่ง เครื่องแต่งกายที่ใช้ในการแสดงฟ้อนผู้ไทย เสื้อใช้ลมทำเป็นเสื้อแขนกระบอกนะครับมีกระดุม เป็นกระดุมเงินหรือกระดุมสตางค์มีสีแดงขีด สีดำขีดแดงอย่างที่ท่านเห็นท่านเห็นนะครับ ท่ารำท่าฟ้อนผู้ไทยซึ่งเป็นท่าเอกลักษณ์ ของชาวสกลนครจะมี อยู่ทั้งหมดหกท่า ก็มีท่าบัวตูม ท่าบัวบาน ท่าแซงแซวลงนาค ท่าบังแสงสุริยานาคีม้วนหาง ท่านางไอ่เลาะดอนหรือนางไอ่เงียบผ่าน จะใช้ในการแสดงแห่และรำบวงสรวง รวมถึงการแสดงบนเวทีประกอบเนื้อเพลง ซึ่งเป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยสกลนครด้วยนะครับ
So the dance is originally it's performed by the male dancers, or and also it's called uh, Fon Putai. Actually, it's a male dance performed by Putai ethnic group. And uh, since all the movements or the, the routine of the dance is more graceful and slow, so uh, later uh, female dancers uh, are required for the dance instead of males.
และก็ตามมาด้วยปราสาทผึ้งโบราณ ซึ่งก็มีความงดงามไม่แพ้ปราสาทผึ้งโบราณหลังอื่นๆที่ผ่านสายตาของท่านผู้มีเกียรติไปนะครับ ก็จะเป็นปราสาทผึ้งโบราณของวัดพระธาตุเชิงชุม นะครับ ซึ่งก็ จะสังเกตว่า มีความแตกต่าง มีความคล้าย นะครับ แล้วก็มีความหลากหลายในศิลปะ และวัฒนธรรมรวมถึงอารยธรรมที่สอดแทรกอยู่ในองค์ปราสาทผึ้งโบราณ นะก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ขบวนวิถีชีวิตของกลุ่ม อำเภอกลุ่มชุมชน โดยวัดพระธาตุเชิงชุมร่วมกับชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม ชุมชนตลาดธงชัย ชุมชนหลังเทศบาล ชุดการแสดงที่ตามมานะครับ ก็จะเป็นชุด คนครามน้อมสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม ขอบคุณคุณปิยนุชมนคาถาประธาน ย่านเมืองเก่าสกลถนนผ้าคราม ทราบไหมครับว่าอยู่ตรงไหน ย่านเมืองเก่าสกลถนนผ้าคราม
ต้องอยู่ใกล้ๆกับสถานที่สำคัญของสกลนคร
อยู่ถนนเส้นหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ซึ่งก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคราม
ม้วนเด้อพี่น้องม้วนเด้อครับ
นะครับ ก็จะเป็นลูกหลานของของผู้ที่ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคราม เขาเรียกว่าทายาทของคนครามสกลนคร นะครับ ซึ่งถนนผ้าครามของสกลนครเปิดตลาดอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐและเอกชน
ว้าว
ซึ่งประกอบด้วยอำเภอแต่ละอำเภอนะครับ จะเข้ามาจำหน่ายสินค้าผ้าย้อมครามและอาหารในถนนผ้าครามทุกวันเสาร์อาทิตย์
<laughs> สวยจริงๆครับสาวผู้ไทยครับพี่น้อง
และในวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ถือว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม ก็จะมีวิถีชุมชนที่เชื่อมโยงระหว่างวัดพระธาตุเชิงชุม
<laughs> โอ้โห
คนในชุมชนรวมทั้งผู้ประกอบการตามอำเภอต่างๆ ร่วมกันขับเคลื่อนถนนคนเดินให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงประเพณีวัฒนธรรมและคุณค่าของถนนผ้าครามจังหวัดสกลนคร และอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้ยั่งยืน และเป็นการสร้างอาชีพรวมถึงรายได้ให้กับคนในจังหวัดสกลนคร
สวัสดีครับ
อีกด้วย นะครับ ในห้วงวันพระก็จะมีนักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศ วิถีชุมชน รวมทั้งร่วมทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์เวียนเทียน แล้วก็มาจับจ่ายซื้อของในถนนผ้าครามตามวิถีชีวิตชุมชนหน้าวัดพระธาตุเชิงชุม นะครับ อยู่ตามวันหยุดที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับ
So Sakon Nakhon now is well known for as the city of natural indigo dye, and uh, a lot of the products are brought to The street called Indigo Street, which is the main street in front of the Phrathat Chiang Chum Temple. And on the weekends in the afternoon until around nine p m, there will be all kinds of shops, all kinds of sellers, not only um, by those who live along the street, but from uh, all the producers from the other districts as well, to have their platform or their channel to distribute their products to both, you know, people in the
โอ้โห หล่อมากพี่น้องหล่อมาก ครับ
area of Sakon Nakhon and also the travelers or the tourists, especially on the holy day or the Buddhist days that we welcome the travelers from other cities, from Bangkok and even from abroad.
<laughs> หล่อจริงๆครับ ว้าว
Uh, once they finish, you know, paying respect to the Buddha or the Phrathat Chiang Chum, they can visit all the shops and support all the local uh, producers.
รถบุพชาตินะครับขบวนบุพชาติเรือไฟบกสวยนะครับลำนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีนางฟ้านั่งอยู่ด้วยทั้งสองด้านนางฟ้าสี่นางด้วยนะสวยงามทีเดียวนะครับขอบคุณปิติแท็กเตอร์นะครับความเป็นมาของประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนั้นตามตำนานได้จัดทำขึ้นในสมัยพระยาสุวรรณพิงคาระแห่งอาณาจักรหนองหานหลวงนะครับจัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลออกพรรษา
ว้าว
ซึ่งช่างผู้ชำนาญได้สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยภูมิปัญญามีความละเอียดลึกซึ้งงามเป็นหนึ่งสมคุณค่าด้านสถาปัตยกรรมนะครับ
อันนี้เป็นปราสาทผึ้งโบราณครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำปราสาทผึ้งนั้นชาวไทยอีสานตั้งแต่เดิม
สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ
มีความเชื่อในเรื่อง
โอ้โห
ให้ฟังให้ฟังเสียงจากองค์ปราสาทผึ้งแล้วกัน
ว้าว <laughs> ซับเนาะ <laughs> นี่คือสาวผู้ไทยครับ <laughs> ชุดสวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ชุดสวยงามมากครับ อันนี้คือชุดผู้ไทยพี่น้อง เป็นชุดผู้ไทยครับ ว้าว โอ้โห <laughs>
ซึ่งปราสาทผึ้งประยุกต์ในปีนี้นะครับทางชุมชนวัดพระธาตุเชียงชุม
สวัสดีครับ <laughs>
ร่วมกับชุมชนบางธงชัยชุมชนหลังเทศบาล
งามเนาะสาวผู้ไทยเนาะ <laughs>
มีความประสงค์ที่จะนำเสนอสถาปัตยกรรม ที่งดงามนะครับองค์ฐานปราสาทเป็นรูป ของบุษบกมาลา
ด้านนี้เป็นปราสาทผึ้งประยุกต์ครับ
ที่ฐานปราสาทผึ้งนำเสนอเรื่องราวซึ่งเป็นตำนานของ
โอ้โห
เมืองหนองหานหลวงนะครับจะมีเสียงบรรยายในองค์ปราสาทผึ้งประยุกต์
สวัสดีครับ
ไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ยาวพอสมควร
มาแล้วครับ ลาพูดครับ
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระครูสกลวรานุกิจดรสุริยาวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับที่ปรึกษาในการก่อสร้างองค์พระธาตุเชิงชุมครับ
โอ้โห สวยจริงๆนาคห้าเศียรพี่น้องเป็นนาคห้าเศียรครับ อันนี้คือสาวไทย ป้าพี่น้องไปนะครับ ซับอีดีครับ
ขอบคุณอาจารย์สนั่นนิมิต
โอ้โห
อาจารย์ปริญญานันทสุข อาจารย์วรพจน์ชมพูราชนะครับในฐานะที่ปรึกษาของขบวน
นี่คือสาวผู้ไทยสกลนครครับ สวยจริงๆครับ
วัดพระธาตุเชิงชุม โดยมีหัวหน้าช่างทำปราสาทผึ้ง ที่มีฝีมือนะครับคุณโกมินม่อมพะเนาและบุญฉลองบุญละคะ
ว้าว
พร้อมทีมงานทุกท่านนะครับ
ใหญ่โต โอ้โหลายพี่น้องไปแล้วครับ
ขอบคุณท่านประธานชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม ร้อยตำรวจตรีอาทิตย์ธรรมธุระ
โอ้โห
กล่าวถึงฟาน
ประธานชุมชนกลางธงชัย
สวยจริงๆครับ
และอูนา
คุณทาสารอริยชาตินะครับและคุณโกสุขพิพิธบดีกุล
คิดว่า หากจะสู้กับมนุษย์ก็จะเสียแรงเปล่า
ประธานชุมชนหลังเทศบาลรวมทั้งคณะกรรมการ
จึงถอดดวงจิตออกจากร่างฟานเผือก
ว้าว
ชุมชนทุกท่านครับ
ปล่อยให้ฟานเผือกถึงแก่ความตาย
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนขบวนนี้นะครับเทศบาลนคร
กล่าวถึงฟานเผือกตัวนั้น เมื่อ
โอ้
สกลนคร
สิ้นใจ
โห
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
แล้วธนอูนา ก็ร่ายมนต์เสกเป่าให้ร่างฟานเผือก
บริษัทไทยรุ่งเรืองจำกัดบริษัทตรีมาสเตอร์จำกัด
มีขนาดใหญ่โตเท่าช้างสาร
ครอบครัวคุณวีระเทิดวณิชกุลปลัดจังหวัดสกลนครนะครับ
ฝ่ายนายปราชญ์และราษฎรชาวเมืองหนองหานหลวง
ร้านช่างยศลายฟ้า
จึงพากันเข้าชักลาก
และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน
เอาซากฟานเผือกเข้าไปยังเมืองหนองหานหลวง
ขอบคุณณโอกาสนี้ครับ
เรายังมีอีกหนึ่งขบวนนะคะอยากเชิญชวนทุกๆท่านรอชมและให้กำลังใจนะคะ
ครั้นเมื่อมาถึงทุ่งโกษาต้น จึงชักลากต่อไปไม่ไหว จากนั้นได้นำความไปกราบทูลพระยามหาสุระ
ขบวนที่เก้านะครับเหลืออีกหนึ่งขบวน
ฝ่ายพระยามหาสุระ
ขบวนสวยสุดเราไว้ขบวนสุดท้ายนะท่านรองบุญตรี
เข้ามา ครั้นแล้ว
ขอบคุณการมีส่วนร่วมทุกๆการมีส่วนร่วมนะครับที่ทำให้การจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งในปีนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
นายปราชญ์และราษฎร ชาวเมือง
ค่ะ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับทุกท่านขอบคุณห้างส่วนจำกัดพิทักษ์โทเทลโซลูชั่น ห้างส่วนจำกัดสกลเอราวัณแท็กเตอร์ห้างส่วนจำกัดภูริพัฒน์กรุ๊ปบริษัทโตโยต้าสกลนครจำกัดโตโยต้าเบสผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าจำกัดสำนักงานใหญ่โรงพยาบาลพรินซ์สกลนครบริษัทแอดวานซ์ ไวเลสเน็ตเวิร์กจำกัดบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัท นิว เอ็น เอ็น มอลล์ จำกัดห้างนิวมอลล์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาสกลนคร
ไฟย้อมสีธรรมชาติครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสกลนครบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนท่าอากาศยานสกลนครบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด
สวัสดีครับ
บริษัทโชคพูนผลคอนกรีต เอส ซี จี โชคพูนผล บริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดเงินชัยโย บริษัทบิ๊กตงเฮงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร้านเดอะมูนบริษัทดีพลัสสกินจำกัดบริษัทไทยรุ่งเรืองจำกัดสาขาสกลนคร บริษัทยันฮีวิตามินวอเตอร์จำกัดสาขาสกลนคร ธนาคารออมสินเขตสกลนครบริษัทเดอะเบลจำกัดผู้แทนจำหน่ายเครื่องดื่มสปอนเซอร์และโสมพลัสห้างส่วนจำกัดไออีออยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ห้างหุ้นส่วนคูโบต้าปิติแทรกเตอร์จำกัด
สวัสดีครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสกลนครเซอร์วิสโอเอบริษัทอึ้งกุยเฮงสกลนครจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดสกลการยางเซอร์วิสธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาสกลนครร้านไทยประมงและบริษัททรูมูฟเอสยูนิเวอร์แซลคอมมิวนิเคชั่นจำกัดครับ
ค่ะและในขบวนที่สิบนะคะเป็นขบวนสุดท้ายของเราโดยกลุ่มอำเภออากาศอำนวยชุมชนวัดโพชัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครและโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะคะ
มหัศจรรย์คนเมืองฟ้าเซิร์งลีลาโย้ยกลองเหล็ก โย้ยเป็นชนเผ่าหนึ่งในอำเภออากาศอำนวยนะครับขบวนที่สิบ ซึ่งเป็นการแสดงจากโรงเรียนโพนงามศึกษาอำเภออากาศอำนวยครับ
And ladies and gentlemen, this is our final procession by ชุมชนวัดโพชัย Community อากาศอำนวย District เกษตรศาสตร์ University สกลนคร Province Campus and สกลราชวิทยานุกูล School. And the name or the title of the performance is called มหัศจรรย์คนเมืองฟ้าเซิร์งลีลาโยยกองเหล็ก Featuring the musical instrument which is that belongs to Yoi ethnic group.
กลุ่มอำเภออากาศอำนวยประกอบด้วยอำเภออากาศอำนวยโดยท่านสุเทพบุญแสงสุภวัฒน์ในอำเภออากาศอำนวย ท่านขวัญชัยเรื่องจำนงในอำเภอโพนาแก้ว ท่านบรรยงพรหมสอนในอำเภอพนานิคม ท่านในอำเภอปรีชาสร้อยในอำเภอพุทธสารนะครับ ร่วมกัน